เพราะว่า
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังคลิปการหากินหาอยู่ตามแบบวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านทุกท่านครับ
พรุ่งนี้คนได้ไก่ที่
นี่ครับช่วงนี้ ไม่ใช่ตามกระแสนะ แต่รู้สึกว่าน่าจะเข้าทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วอันดามันเลย มันเป็นกุ้งเปลือกแข็งอะ ก็ได้มาประมาณนี้
จะไปเรียนไม่ไปสุดหมดไม่กู
เนี่ยแบ่งขายกันอย่างนี้เนาะ
สิบโล
แต่ว่า
โลพอเลย
ก็เนี่ยครับ ชุดนี้เนาะเอาไปส่งเขา ประมาณ10 กิโล นี่ไซส์มันไม่ใหญ่อะกุ้งเนี้ย มันมีโอกาสจะใหญ่กว่านี้ได้อีกนิดนึง แต่ในเมื่อเข้ามาก็เอาแล้วครับ ไม่เอาก็นั้นนะกำลังหาเงินซ่อมเรือด้วยเนี่ยประมาณนี้ เอาผมให้ทายภายใน10 วิอ่ะ ทายออกไหม ว่าผมขายกิโลเท่าไหร่ไซส์นี่ อ่ะกลับมาตรงนี้นะครับเนี่ย ก็คือ ล้อมมากี่ล้อมครับคุณพี่ครับ
สาม
3 ล้อม ก็เต็มลังอ่ะ เต็มลังเลย ถ้าขายแบบลาดตระเวนขายนะ ก็จะขายอยู่ประมาณกิโล120 บาท แต่ไอชุดด้านบนนี่ก็คือขายส่งนะ ขายกิโลละ100
10 โลขึ้นครับ
ไอ้นั้นก็10 กิโลก็ประมาณ1,000ส่วนไอชุดนี้เนี่ย โนพี่ชายก็กำลังทำ น่าจะอยู่ที่ประมาณ15 กิโลได้มั้ง15 กิโล
20 โลครับขายไปแล้ว5 โลครับ
ออกขายไปแล้ว5 กิโลนะ ก็เนี่ยมันจะเป็นไซส์เนี่ย ราคามันถูกครับไอ้กุ้งเปลือกแข็งเนี่ย เพราะว่าเนื้อมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ
อร่อย
แต่ก็ถือว่าไอ้นั่นอะ เอามาทำกับข้าวได้นะช่วงนี้ แกะเปลือกแล้วก็ตำให้ละเอียดนะทำแกงเลียงสุดยอดเลยผมบอกเลย
ใหญ่ไกลนะดู
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทำอะไรอะ ใส่กับหญ้าหวานนะ
ได้
บ้านผมเรียกเบือทอดเบือทอด ชุบแป้งทอดนั่นแหละครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูอีกจุดหนึ่งอะ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องคิดว่าเนี่ยไม้กองนี้นะไม้กองนี้ เนี่ยประมาณนี้ ไม้กองนี้ความยาวประมาณนี้ คิดว่ากี่บาท คิดว่ากี่บาทนะ แล้วก็ไอ้ตัวตรงกลางเนี่ย ก็คือเหล็กเพลาหางนะ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณเนี้ยเพิ่งไปทำมา2,200ไม้กองนี้ก็เอาคิดสัก5 วิ 10 วิ เอานี่บินมาแล้ว เนี่ย 5,112 บาท แต่จริงๆต้องขออภัยด้วยนะ ที่ไม่ได้ไปถ่ายจังหวะที่ล้อมอวนแล้วก็ล้อมปลากระบอกใหญ่อะ เนี่ยได้เงินมาจากช่วงเนี้ย ในการเอาไว้ซ่อมเรือนะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นได้มาอีกชุดหนึ่ง ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ คูโบต้า RT 120 Plus เพิ่งสั่งมาแต่ว่าปัญหาหลักนะ ที่จะใช้ทางทะเลก็คือตัวนี้ ปวดหัวเลย คือมันเป็นระบบรังผึ้งอะ หลายพันอีกผมว่านะ แล้วก็ตัวนี้ คือเขาฟิตให้ใหม่เลย เดี๋ยวราคาผมเอาบิลมาให้ดู เอาให้ทายเล่นๆอีก ว่าราคาเท่าไหร่ครับ อ่ะ โอเคครับ นี่นะ ราคาของมัน นี่ 27,400 นะ แต่ทีนี้ถ้ารวมไอ้เปลี่ยนในตัวเนี้ย ผมว่าได้เรื่อง <laughs> ถ้าเป็นของยันม่ารู้สึกว่าราคา 6,000 กว่ามั้ง เรียกว่าหม้อต้มนะ 6,000 กว่าเกือบ 7,000 แต่นี้ถ้าสั่งทำเองผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ 3-4 พันตัวเนี้ย ที่ต้องบวกราคากันไปอีกนะ ก็ต้องขออภัยนะที่ว่าไม่ได้มีคลิปทำมาหากินเลย เพราะช่วงนี้ป่วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ติดตามผมเอาไว้ อาการก็ค่อยๆดีขึ้นแล้ว สั่งคอลลาเจนกับน้ำมันงาดำมาลองกินดู เดี๋ยวถ้าหายเดี๋ยวค่อยไปทำคลิปตกปลาการทำมาหากินมาให้ดูครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตอาการเจ็บด้วยนะ แล้วก็เกี่ยวกับเรือด้วยว่าวิธีเราหาเงินยังไงนะ ขายอะไรได้อะไรมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นเนี่ย วัสดุที่ใช้ตกแต่งเรือครับ ไม่ใช่แนวแบบเฮ้ยจู่ๆเสกอะไรมาหรือเปล่า โอเคครับ คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ สวัสดีครับ